สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เหมือนเดิม มีแต่เรื่องเดิมๆเนาะ ชีวิตเราเป็นชีวิต หมายถึงเราสองคนกับสามีนะคะ เป็นชีวิตธรรมดาจริงๆเลยทุกคน ไม่มีอะไรพิเศษเลย แล้วที่สำคัญนะคะ สามีเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบพาไปนู่นไปนี่ <laughs> เขาชอบ มีโลกส่วนตัวที่เขาชอบก็คืออยู่บ้านค่ะ เขาชอบอยู่บ้านเป็นคนติดบ้านมากๆเลยค่ะ ส่วนเราน่ะจริงๆแล้วเรา ตัวดิฉันเองนะคะ ชอบที่จะทำนู่นทำนี่ แต่พอมันเป็นหน้าหนาวแบบนี้นะคะ คือออกไปนอกบ้านแล้วมันหนาวมาก คือมันทำให้คนที่อยากทำอะไรแบบดิฉันเนี่ย แล้วชวนสามีทำอะไรนอกบ้านด้วยกัน แล้วเขาไม่โอเคเนี่ย เรากลายเป็นคน ปรับตัวเข้ากับเขาเฉยค่ะ กลายเป็นคนติดบ้าน เข้ากับเขาเฉยเลย ก็อยู่บ้านไปค่ะ วันวันหนึ่งเรามีหน้าที่อะไร เมื่อวานก่อนที่เราจะหยุดนะคะ สามีก็ ไปซื้ออาหารเตรียมให้เราทำเมนูค่ะ แล้วก็เขารู้ว่าเราชอบทำคลิปใช่ไหม เธออยากทำอะไร เธอก็ดีไซน์ไปในแต่ละวัน วันนี้นะคะ วันจะพาทำอะไรกินมื้อเที่ยงค่ะ แล้วก็ จะทำอะไรกันดี ก็ติดตามรับชมนะคะ มาค่ะ เมนูวันนี้สเต็กหมูนะคะ จะ ชวนสามีให้เราเริ่มกินอาหารที่ปรุงน้อยๆกันค่ะทุกคน ไม่เผ็ดไม่เค็มจนเกินไปนะคะ แล้วก็สุกค่ะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ กับพริกไทยดำค่ะ แล้วก็นี่เป็นผงปรุงรสสเต็กนะคะ ที่มีส่วนผสมของปาปริก้าและหอมหัวใหญ่ค่ะ จะปรุงน้อยๆค่ะทุกคน แบบไม่เค็มมากเนาะ ตบๆให้มันเข้าเนื้อไป เดี๋ยวพริกไทยดำเราค่อยไปบดใส่ตอนที่เรา ทอดในเนยนะคะ จะใช้วิธีการทอดเนยแล้วก็เอาเข้า เตาอบค่ะ วันนี้คุณสามีบอกว่าขอเป็นสเต็กกินกับ กินกับมันฝรั่งได้ไหม เฟรนช์ฟรายก็เลยบอกว่าโอเค งั้นก็ กินกับมันฝรั่งกันนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะทำแบบจานสวยๆตามผัก ที่เรามีไม่เยอะ <laughs> นะคะ จัดจานสวยๆให้ชม เดี๋ยวเราไปทอดเนยกันก่อนเลยค่ะ เราใช้วิธีการทอดเนยให้หอมๆนะคะ
Är du hungrig?
Ja, klockan 12. Du ser du äta klockan 12. Men jag hungrig. ใส่กระเทียมลงไปทอดใน เนยด้วยค่ะ สามีบอกว่าเธอหิวแล้วใช่ไหม เลยบอกว่าเราตกลงกันแล้วไงเราจะกินตอนเที่ยงนะคะ <laughs> จริงๆเราหิวแล้วค่ะ ทอดเนย แล้วก็น้ำมันกระเทียมตอนนี้ลูตะก๊อต แล้วเดี๋ยวเราเข้าเตาอบแล้วก็ จะได้มั่นใจว่าสุก 100% ค่ะ ถ้าเป็นหมูคือเราจะกินแบบสุกๆนะคะทุกคน อบให้หอมๆค่ะทุกคน ปิดฝาไว้โอ้ยหอม กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะเอาเข้าเตาอบหรือจะย่างแบบนี้ จริงๆย่างแบบนี้ก็อร่อยค่ะ จะเริ่มใส่ผัก ทอดเนยแล้วนะคะ เริ่มจากผักที่สุกยากก่อนเลย มะเขือม่วงค่ะ ชิ้นใหญ่มากทุกคน ปรุงรสด้วย ผงเราเรียกว่าเกรเดียนนะคะ จะเป็น พริกไทยดำ เดี๋ยวย่างก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาใส่เตาอบแล้วโรยชีสด้านบนค่ะ ผงสเต็กที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็น Fempeppar ก็คือ ซอส พริกไทยดำค่ะ ส่วนผสมก็จะบอกเอาไว้อยู่แล้วค่ะ วันนี้ใช้ Grädde โอเค ใช้ grädde อย่างเดียวค่ะ เป็นแบบครีมสำหรับทำอาหารค่ะ อันนี้คือครีมนะคะ ครีมสำหรับทำอาหารค่ะ ภาษาสวีเดนเราเรียกว่า grädde นะคะ แล้วก็ฉีกซองเลยทุกคน ง่ายมาก อันนี้อร่อยนะคะ เป็นแบบรสชาตินุ่มๆนวลๆค่ะ คนที่เขาจะทำพวกอาหารสำเร็จรูปแบบนี้ขาย ส่วนใหญ่เขาก็จะชนะการแข่งขันระดับ MasterChef สวีเดนเลยนะทุกคน มีชื่อเสียงกันทุกคนค่ะ แค่นี้ค่ะ ตั้งไฟไปกวนๆ คนๆไป กลับด้าน ก่อนที่เราจะเอาไปเข้าเตาอบกับ ชีสนะคะ หมูจะสุกแล้วทุกคน เราไม่ต้องเข้าเตาอบก็ได้นะวันนี้ สามีบอกขอหมูแห้งๆ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ มันจะตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยค่ะ ทำที่สำหรับ เอามะเขือม่วง ไป อบชีสนะคะทุกคน นี่ ใส่ผงปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ใส่ชีส เป็นชีสที่เราแช่แข็งไว้นะคะทุกคน ต้องทุบเลย ต้องทำเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกระทงนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำออกจาก มะเขือเผาค่ะ ใส่พริกไทยหน่อยค่ะ มะเขือของเราได้ที่แล้วนะคะทุกคน ถามคุณสามีว่าเธอกินไหม เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินผักค่ะอุ้ยอยากให้ทุกคนได้ชมก่อน นี่มันออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ น่ากินมากค่ะ สวยมาก ความตั้งใจของเรา วันหยุดก็ฝึกทำอาหารวนไปค่ะ เรามีเวลาจัดจานนะคะ ทำให้มันสวยๆ เหมือนอย่างที่หลายๆคนรอชมเนาะ ตอนนี้เรารอเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวนะคะ หมูก็เสร็จแล้วค่ะ แบบสุกสมใจอยากของคุณสามีนะคะ เขาบอกว่าเอาสุกแห้งๆ นี่ค่ะ ได้เลย น่าทานไหมคะทุกคน รอเฟรนช์ฟรายเท่านั้นค่ะ ของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ อาหารเที่ยงของเราไหม้นิดนึงค่ะ ของเราต้องมีซอสพริกค่ะทุกคน ศรีราชา อุ้ย กระเด็น นี่จ้า จานไทยค่ะทุกคนจ้า
กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
ชีวิตเราจะเป็นแบบนี้ค่ะวันกับสามีมีการตกลงกันไว้ว่า ถ้าเป็นวันหยุด เราจะกินอาหารมื้อหลักด้วยกัน ด้วยความที่สามีเขาเป็นคนกินยาก กินยากเหมือนง่าย <laughs> นะคะ กินง่ายเหมือนยาก ก็คือเมนูอาหารของเขาเนี่ย ทำได้ง่ายๆค่ะ แล้วเขาก็ไม่เรื่องมากว่าเอ้ยเราต้องมาจัดจานสวยนะ ต้องแบบฝรั่งจ๋าอะไรแบบนี้แต่สไตล์อาหารฝรั่งที่เราทำเองนะคะ แต่ว่า เขาจะไม่กินอาหารสเปะสปะ คืออาหารของเรานะเรียกว่าอาหารสเปะสปะ เขาจะไม่กินด้วยเลยค่ะ เขาต้องดูแลสุขภาพของเขา ระวังเรื่องการกินสุดยอดมาก สามีใครเป็นแบบนี้ คอมเมนต์มานะคะ วันก็เลยอาจจะทำอาหารฝรั่งเป็นหลัก ส่วนเราน่ะเรากินมากกว่าหนึ่งมื้อค่ะ ในแต่ละวันเรากินเยอะมากค่ะ เราก็จะมีเมนูแซ่บๆ เอาไว้กินของเราเอง ก็มีคอมเมนต์นี้นะคะ ถามว่า คือวันชอบทำคลิปทำอาหารให้ชมบ้าง วันน่ะมีความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ที่เราน่ะใช้หม้อหุงข้าวทำเมนูอาหารไทยได้หลายเมนูมาก ทำไมถึงต้องใช้หม้อหุงข้าว เพราะว่าวันน่ะชอบไปทำอาหารที่ทำงานค่ะ คือวันเริ่มมาจากการที่เราเป็นคนไทยไปทำงานในโรงแรมที่เขามีหัวหน้าที่น่ารักมากค่ะ แล้วก็ชอบกินอาหารไทย แล้วบังเอิญว่าเราเป็นคนไทยที่ใจดี แล้วก็ชอบแบ่งปัน อันนี้คือมันติดตัวพี่ๆคนไทยหลายๆคนจะเป็นแบบนี้ เวลาเราทำงานกับฝรั่งนะทุกคน สิ่งที่เราอยากทำคืออยากให้ฝรั่งชอบอาหารไทยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันก็จะทำอาหารไทยแบบง่ายๆ ไปกินที่ทำงาน แล้วหัวหน้าเนี่ยนะคะ เขาก็ชอบด้วยค่ะ แล้วพอเขาเห็นเราทำเขาก็บอกว่าเธอมาทำให้ชิมบ้างสิ ทำอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเธออยากได้อะไร อันนี้จากหัวหน้าคนแรกนะคะ วันก็จดไปเลยค่ะว่าซอสอะไรบ้างที่อยากได้พริกแกงอะไรที่อยากได้ เขาก็จะทำให้เราค่ะทุกคน เขาก็จะซื้อมาให้ และที่สำคัญซื้อหม้อหุงข้าวมาให้2ใบ เพราะเราบอกว่าอันนึงเราจะหุงข้าว อันนึงเราจะทำอาหารไทยที่ทำในหม้อหุงข้าวได้ แต่มันมีข้อจำกัด เพราะว่าห้องพักที่เรากินอาหารร่วมกันกับฝรั่งหลายๆคน มันไม่ใช่ห้องครัว มันเป็นแค่ห้องกินข้าว มันจะไม่มีที่ดูดควันที่ดูดอากาศ เพราะฉะนั้นวันก็จะคิดว่าเราจะทำอาหารอะไรที่มันไม่มีกลิ่นนะคะ ที่ทำไปแล้วคือผัดไทย ไข่ตุ๋น ผัดซีอิ๊ว แกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่ ต้มยำ ข้าวผัด ห่อหมกทะเล ก็เคยทำนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ล่าสุดทำหมูผัดพริกแกงแดงได้แล้วด้วยนะคะ พอกุ้งอบวุ้นเส้นอีกหนึ่งเมนูค่ะ พอเราทำอะไรได้ก็เลยอยากเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ชม เผื่อว่าใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์ทำง่ายๆ หรือใครอยากเอาไปทำในห้องอาหารของฝรั่งที่มันไม่มีครัวเหมือนบ้านเราก็ทำได้นะคะ ก็มีคอมเมนต์แบบนี้หนึ่งอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเอาไปแบ่งเพื่อน ทำไมเราต้องไปทำที่ทำงาน คือวันอยู่สวีเดนค่ะ การที่เราปรุงอาหารจากสวีเดนไปทำกินที่นอร์เวย์ ส่วนใหญ่วันจะปรุงตอนเย็นวันนี้ไปกินวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเราอยากให้เพื่อนกินด้วย เราก็ไม่อยากให้เพื่อนกินอาหารเก่าอะค่ะ ส่วนตัวเราเองไม่เป็นอะไร ถ้าวันไหนเราไม่สะดวก เราทำ1กล่องไปกินคนเดียว เพื่อนก็จะไม่ได้ชิม ฝรั่งจะเป็นแบบนี้ เขาจะไม่ก้าวก่ายอาหารของคนอื่น ถ้าเราไม่บอกเขาว่าชิมสิฉันทำมาเผื่อนะเธอกินได้อะไรแบบนี้นะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเขาจะไม่ก้าวก่ายอาหารของเรา ถ้าเราไม่สะดวกเราจะทำใส่กล่องไปกินคนเดียว เขาจะไม่ชิมค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำแบบเป็นจานตรงกลางแล้วบอกเขาว่าเธอชิมได้ไหมทุกคน ทุกคนจะแบบชิม ทุกคนจะชิมจริงๆนะคะ เขาก็จะรอว่าเมื่อไหร่เขาจะชิมได้ เพราะฉะนั้นวันไหนที่วันสะดวกวันถึงจะไปทำในหม้อหุงข้าว แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆได้ชิมแบบปรุงสุกร้อนๆ แล้วก็กินร่วมกัน แล้วมันเป็นความสุขมากที่เราเห็นว่าคนไทยละเพื่อนเราหลายชาติชอบอาหารไทยค่ะ และที่สำคัญวันจะบอกเขาด้วยว่าเธออันนี้นะชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้นะ เธอไปสั่งได้ตามร้านอาหารไทยทุกร้านเลยมีขาย ส่วนอันไหนที่มันพิเศษมากๆวันก็จะบอกว่าเมนูนี้ไม่มีขายในร้านอาหารนะเธออะไรแบบนี้นะคะ วันก็จะถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยไปด้วย แล้วที่สำคัญเราอยากให้ฝรั่งชิมอาหารไทย ผู้หญิงไทยที่มาอยู่ในต่างแดนวันคิดว่า 10 คนจะเจอคนแบบนี้สัก 8 ค่ะ 80% จะชอบแบ่งเพื่อน แบ่งปันเพื่อน มีนิสัยการอบอ้อมอารีและแบ่งปัน ติดตัวมาทุกคนอยู่แล้วค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นคนไทยในต่างแดน เรื่องนี้ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าเวลาวันทำแบบนี้จะเจอคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าฉันเหมือนกัน ฉันเหมือนกัน ลองคอมเมนต์นะคะว่าพี่ๆน้องๆอยู่จังหวัด เอ้ย อยู่ประเทศอะไร ทำเมนูอะไรไปแบ่งเพื่อนฝรั่งชิมบ้าง พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ ส่วนวันนี้คิดอีกแล้วค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ วันก็จะคิด วันกับสามีจะต่างกันนะคะ วันจะแบ่งปันค่ะ ส่วนสามีไม่แบ่งปันนะคะทุกคน เขาจะมีความคิดแบบคน ยุโรปทั่วไป คือเราต้องทำงานเพื่อตัวเอง เราต้องกินเพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาวันจะไปทำอาหารกินกับเพื่อนที่ทำงาน วันจะไปซื้อของที่นั่นเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาขวดที่เราเก็บสะสมในงานโรงแรมไปแลกเป็นอาหารที่เราพอจะมาปรุงให้เพื่อนๆกินได้ เพราะตัวเราเองก็ไม่รวยทุกคน แต่เราอะชอบแบ่งปัน <laughs> มีน้ำใจมากกว่าเงินในกระเป๋าประมาณนั้น แล้วก็วันก็จะไม่ให้สามีรู้ค่ะ ว่าเราทำไปแบ่งเพื่อนกิน เพราะฝรั่งเขาก็ไม่ได้รอกินของเรา แต่เราชอบแบ่งทุกคน ส่วนวันนี้วันก็จะดูค่ะ สามีจะเป็นคนซื้ออาหาร แล้วเราอ่ะมีหน้าที่กินสิ่งที่เขาซื้อมาให้ วันนี้เขาก็ซื้อ เรียกว่าเป็นอาหารกลางวันที่เราแค่เป็นหมูก้อนค่ะ อาหารกลางวันที่เราแค่มาอุ่นเรากินได้เลย แล้วเขาเคยซื้อมาแล้วบอกเธอชอบไหม วันก็ชิมดูแล้วบอกอร่อยดี เขาซื้อมาอีกแล้วค่ะ วันก็เลยจะทำเมนูข้าวผัดในหม้อหุงข้าว พรุ่งนี้ไปชมในที่ทำงานนะคะ ว่าเมนูข้าวผัดในหม้อหุงข้าวทำยังไง แล้ววันก็จะเตรียมของไปค่ะสำหรับการทำข้าวผัด นี่คือนิสัยส่วนตัวทำแบบนี้มาตลอดเวลา 14 ปีที่ทำกับเพื่อนๆนะคะ ก็ชอบแบ่งปันแล้วอยากให้ฝรั่งชอบอาหารไทยด้วยค่ะ มาค่ะทุกคนดูลาบกันนะคะ อันนี้เป็นหมูที่เราทำให้สุก วันนี้ใส่น้ำมานิดหน่อยค่ะ แบบอยากกินแบบน้ำๆบ้าง ปกติจะลาบแบบแห้งๆเลยนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องลาบมาจากที่บ้าน สุดท้ายเราก็คือข้าวคั่วกับหอมทอด เป็นคนที่ชอบใส่หอมทอดมากเลยนะคะทุกคน นี่เลย เราจะไม่ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสและเกลือมาจากที่บ้าน แล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ด้วยความที่เราไม่ใส่ผงชูรส นี่เลย หน้าตาน่าทานไหมคะ อันนี้ก็เพื่อนมาทำงานวันนี้ 7-8 คน เขาจะแค่ชิมค่ะ มีเราเท่านั้นที่กินจริงเลยนะคะ เราก็เตรียมผักมาให้เพื่อนกินด้วยค่ะ ผักก็เอาขวดไปแลกมาเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ารีบมากเลยค่ะทุกคน เอาขวดไปพัน เป็นแลกเป็นใบเสร็จเงินสด แล้วก็แลกเอาเป็นผัก ที่กินกับลาบได้นะคะ เรียกว่าผักในห้างฝรั่งค่ะ ก็จะมีมะเขือเชอรี่นะคะ มะเขือลูกเล็ก แล้วก็พริกแดง แล้วก็แตงกวามะนาวค่ะ ที่เราไปแลกมาเมื่อเช้า นี่คืออาหารมื้อเที่ยง ที่ทำกินกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานนะคะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราไปทำงานต่อค่ะ